สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลคู่เมื่อคืนนะครับ คู่ VIP ที่ผมให้ไว้ก็คือ คู่ของนะครับ Excelsior นะครับนะก็ผลปรากฏว่าก็ ยิงครึ่งแรก 1 เม็ดนะครับนะในนาทีที่ 37 ก็ถือว่าสายสกอร์สูงนั้นก็ถือว่าทำกำไรกันไปนะครับ นะสำหรับท่านใดที่สนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากพี่ๆทีมงาน ทีมเสือ เสือตู เสือโพดเสือมีภูเสือธนัทเสือเจรวมถึงทีเด็ดของแอดมินก็ ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่ม VIP ฟรีรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆไว้ลงทุนก่อนใครแอดไปเลยครับแอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่ามาจากช่อง LONG-PEN-YING นะครับท่านก็จะได้ เข้ากลุ่ม VIP ฟรีอ่ะวันนี้มา วิเคราะห์ฟุตบอลกันต่อนะครับก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลโปรตุเกส U23 นะเป็น Relegation Group นะ ก็วันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอล คู่ระหว่าง Sporting Lisbon U23 พบกับ Cova Piedade U23 นะในตารางตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีของ Championship Group นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ Relegation Group ตรงนี้ แต่ถ้าในตารางตรงนี้แล้วก็ Sporting Lisbon นั้นอยู่ที่ 2 ของตารางนะครับตามหลังเบนฟิก้าอยู่แต้มหนึ่งนะครับมาดูตารางคะแนนกัน Sporting Lisbon อันดับ 2 แข่งทั้งหมด 8 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 14 เสีย 10 เก็บได้ 14 คะแนนรั้งรองจ่าฝูงถ้าชนะวันนี้จะแซงเบนฟิก้าขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวถือว่ามีแรงจูงใจดีมากๆแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็ต่อไปโควาพิดาเดอันดับ 7 นะครับ แข่งทั้งหมด 8 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 8 เสีย 17 มีอยู่ 6 คะแนนรั้งรองบ๊วยนะครับไปดูฟอร์ม 6 นัดล่าสุดกันครับทั้ง 2 ทีม Sporting Lisbon U23 6 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 6 เสีย 10 เก็บได้ 5 คะแนนก็ผลงานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับนะก็ชนะได้เพียงนัดเดียวเอง ก็ยิงเฉลี่ย 6 ลูกก็คิดเฉลี่ย 1.00 ต่อเกม เสีย 10 ลูกก็เสียเฉลี่ย 1.66 ต่อเกมนะก็ผลงานก็ไม่ได้ดีมากสำหรับเจ้าบ้านวันนี้ มาดูทีมเยือนโควาพีดาเด้แข่ง 6 นัดล่าสุด ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิงได้ 3 เสีย 17 นะครับผลงานก็ยิ่ง นะยิ่งแย่กว่าเจ้าบ้านด้วยซ้ำนะครับนะในวันนี้แล้วยิ่งมาเยือนสปอร์ติ้งด้วยนะครับ ยิงได้ 3 ก็คิดเฉลี่ย 0.5 เสียเฉลี่ย 17 เสีย 17 ลูกเสียเฉลี่ยคิดเป็น 2.83 ต่อเกมถือว่าเสียเยอะมากๆนี่แหละครับที่ผมจับมาวันนี้เพื่อจะวิเคราะห์ก็คือเกมรับของโควาพีดาเด้นี่แหละครับนะเพราะว่าเกมรับนั้นเสียมากๆแล้ววันนี้มาเยือนด้วยนะเกมเยือน 6 นัดล่าสุดนี้ก็คือแพ้ไปถึง 5 เลยทีเดียวสำหรับเกมเหย้าของสปอร์ติ้งนั้นยังพอมีชนะอยู่บ้างนะครับนะถึงแม้เกมรุกจะไม่ได้ดีเดอะไรมากมายแต่เชื่อว่าวันนี้นะสปอร์ติ้งน่าจะมีดีนะที่จะสามารถเปิดบ้านเอาชนะ โควาพีดาเด้U23 ไปได้เพราะว่าเกมรับนั้นยุ่ยเหลือเกิน ไปดู ผลที่เจอกันล่าสุดเจอกันวันที่ 9 เดือน 1 2021 ก็เพิ่งแข่งกันเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับก็ผลปรากฏว่าสปอร์ติ้งบุกไปชนะ ด้วยสกอร์ 1-0 ในราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนวันนี้ ราคาตรงนี้เป็นราคาของบริษัทคลาวนะครับเปิดมาที่ 1 ลูกนะให้เจ้าบ้าน ต่อที่ 1 ลูกนะทีนี้เราไปดูของเบส365 กันครับ มาดู ของเบส365นะครับตรงนี้ มาดูราคาแฮนดิแคป ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ราคาลูกควบ จ่ายน้ำ ให้กับ สปอร์ติ้งลิสบอน 1.93 จ่ายให้ทีมเยือน 1.88 นะครับ ราคาปัจจุบันราคาแฮนดิแคปบอกว่านะครับยังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำให้สปอร์ติ้ง 1.95 จ่ายน้ำให้ คาโควา 1.85 ก็ราคาก็ไม่ได้ขยับมากนะครับนะก็ยังอยู่เท่าเดิมปรับราคาน้ำนิดหน่อยต่อไปไปดูราคา พู ราคาพูเปิด บอกว่าถ้าสปอร์ติ้งชนะจ่าย 1.44 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.20 ถ้า CD คาโควาชนะจ่าย 5.50 ราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าสปอร์ติ้ง ลิสบอนชนะจ่าย 1.40 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.33 ถ้า CD คาโควาชนะจ่าย 6.00 ในราคาพูตรงนี้ราคา 1.40 ตรงนี้นะครับไม่ได้การันตีว่าสปอร์ติ้งจะชนะ ในราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งไปได้ แต่ถ้าเรามองราคาคาวตรงนี้ ที่เปิดมา1ลูกซึ่งใกล้เคียงกัน และราคาพูตรงนี้ ที่ปรับลดลงมาเป็นราคาที่สปอร์ติ้ง จะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปในราคา1ลูกไปได้ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้สปอร์ติ้งจะชนะ1ลูกแน่นอนการันตี เรามองลูก2ได้เลยด้วยราคาพูเงี้ย คือถ้าสปอร์ติ้งจะชนะราคา1ลูกก็ต้องยิง2ประตูถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแล้วเราการันตีได้ว่าคู่นี้เราจะมี2ประตูในกระเป๋า นะครับ ฉะนั้นแล้ว VIP วันนี้ผมฟันธงไปที่คู่ของ Sporting Lisbon U23 รอราคา1ลูกหรือ 0.75 ลงมานะครับ ครึ่งแรก ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะสมาชิกท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากพี่เสือทีมงาน 45 นาที รวมถึงของแอดมินด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับว่าถ้าต้องการเข้ากลุ่ม VIP ฟรีให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่ามาจากช่องลงปิดยิงนะครับ จากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ